สวัสดีตอนเช้าค่ะ พบกับช่องยายตุ๋ง Channel อีกแล้วค่ะ วันนี้ไม่ได้ไปไหนเลยฝนตกก็เลยจะพาเพื่อนๆมาเบิงต้นไม้ที่สุภาพรเป็นคนปลูกไว้ ว่าจะมีต้นไม้อีหยังแน่ มาชมกันเลยค่ะ อันนี้กะเป็นข้าวฤาษีที่สุภาพรซื้อมาปลูก ซื้อมาแบบเป็นกิโลจ้ะ ซื้อมาเป็นกิโล กิโลละเท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้ หลายร้อยอยู่ค่ะ ก็แล้วก็ซื้อไอ้ตัวนี้มา ซื้อแต่ตะแกรงพัดลมนี่ก็มาจากพัดลมเก่า พัดลมเก่ามั่งก็เอามาห้อยอ่ะซื้อข้าวฤาษีข้าวฤาษี
อะไรเหรอ ต้นไม้เหรอ นี่พาดูต้นไม้ใช่ไหม
หนู ใช่ ก็ซื้อข้าวฤาษีมาเป็นกิโล แล้วเอามาร้อย เอามานั่งร้อย เป็นคนชอบ
นี่ต้นอะไรมั้งนี่อะไรหรอนี่ต้นอะไรเนี่ย
อันนี้ เดี๋ยวทีละต้นนะ
แล้วต้นนี้ต้นอะไรอ่ะ
อันนี้เงินไหลมา
ต้นอะไรรู้เพราะว่าไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรมั่ง
อันนี้เงินไหลมาด่างชมพูค่ะ เห็นไหมใบใหม่
บ่ชำนาญในต้นไม้นะจ๊ะ
อย่าจับ
ก็เลยบ่ค่อยรู้เรื่อง
ต้นไม้ อย่าจับแรง
นี่คือเจ้าของต้นไม้จ้ะเจ้าของต้นไม้
จับของเขา จับของเขาแห้ง
มันขี่ที่คืออย่างในบ่ให้แม่จับ
จับแห้งเนาะมันนี่ เห็นปะใบออกมาด่างจ้ะ อันนี้เงินไหลมาด่างชมพูค่ะ เงินไหลมาด่างชมพู แล้วก็มาต้นต่อไปเนาะ
เรื่องนี้อะไร สวย
อันนี้ อันนี้กะ
ฝนตกลิ่นๆเลยนะเนี่ย
อันนี้ก็เดหลีด่างค่ะ ต้นเดหลีด่าง เขาจะมีดอก อันนี้ยังเล็กอยู่ อันนี้ก็ต้น เอ่อ รวยไม่เลิก
อ๋อเหรอ
นี่ลอยไม่เลิกออกดอก สงสัยตรงสีมีโชค
<laughs>
สีมีโชค
โชคอย่างเนาะนี่อะไรใบเบลเลอร์อะไรเนี่ย มันคืออะไร
อืม อันนี
บรู้จักเลยได้หรอก
้ อันนี้มอนสเตอร่า
กำลังใหญ่ใช่ไหม
มอนสเตอร่าใจแอนแม่
อืม
มอนสเตอร่าใจแอน ซื้อมาตอนเป็นต้นน้อยๆเนี่ย เนี่ย ใบแค่เนี้ย ใบเขายังไม่ฉีกเลยตอนซื้อมา
โอ้ยต้นเงาะต้นนี้จะตายเมื่อนี้แม่จะไปลงสวน
อ่า อันนี้ก็เพื่อนๆน่าจะรู้จัก เศรษฐีเรือนนอก จ้ะ เศรษฐีเรือนนอก อันนี้ก็คิดว่าบ้านเพื่อนๆทุกคนอาจจะมี
ต้นน้อยหน่อยดอก
เอ่อ
น้อยมากเลยเอามาดูต้นใหญ่ๆ
กวักมรกต อันนี้ อันนี้สุภาพรเอา เอาใบมันมาช่ำจ้ะ เอาใบมันมาช่ำไว้ ปลูกง่ายแต่ว่ากระโตช้า โตช้า เห็นไหมมันเห็นหัวมันไหมคะ แล้วก็ต้นไหนอีก มาดูต้นนี้ค่ะ สวยมาก ไม่เอากระถางอันนี้ออกก่อน ยกออกหนูจะเดินเข้าไปดูต้นอันนี้
อ้าวเดินเข้าไป เดินเข้าไปเลย อันนี้ทำไมสีดำๆเนี่ยอืมดำด้วยใบมันใช่ไหม
เดี๋ยวนะ แม่
อืม
คือบ่คือบ่เสียหญ้าให้เนี่ย
เดี๋ยว ค่อยมาเอาหญ้าออก โอ้ยเอาเวลาไหนมาเสียลง
<laughs>
เอาเวลาไหนมาเฮ็ดกันเนี่ย
สวยค่ะ
อืมมีแต่เวลาเข้าสวน
อันนี้ ต้นก็เป็นมงคลมงคลดอก เดี๋ยวนะ อันนี้เอ่อ เทพนิมิตด่างค่ะ ใบเขาสวยมาก บอกเลยว่าสวยมาก เทพนิมิตจ้ะ สวย ต้นใหญ่ มาต้นต่อไปนะคะ เดี๋ยวแดดออกก่อนเดี๋ยวสิหายยายตุ๋งเสียหญ้า อันนี้ ต้นเบิร์ดด่างค่ะ เบิร์ดด่าง หรือเฮลิโคเนีย เบิร์ดด่าง เห็นไหมคะ ใบด่างสวย สุภาพเป็นคนชอบไม้ด่างค่ะ ชอบไม้ด่างมาก แพงแต่ว่ากะกะซื้อแล้วคุณแม่กะจม เห็นไหมคะ ความสวยของเขา ความสวยของเขาดูจ้ะใบ สวย อ่า มาต้นต่อไปนะคะ อันนี้เป็นตระกูลพู่จ้ะ พลู อันนี้คือพลูบราซิล จะด่างสามสีจ้ะ สวย สวยมาก ก็เป็นต้นหนึ่งที่พ่อนชอบ แล้วก็มาต้นต่อไปเนาะ เดี๋ยว เก็บกระถางก่อน เดี๋ยวสิเตะ อันนี้ก็ เสน่ห์จันทร์จ้า คิดว่าทุกบ้านก็ต้องคิดว่าน่าจะมีแหละเสน่ห์จันทร์ อันนี้เสน่ห์จันทร์แดงค่ะ เสน่ห์จันทร์แดง สวยค่ะ ปลูกแล้วก็เป็นมงคลกับบ้านจ้า นิยมปลูกเป็นว่านมหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม แล้วก็มาต้นต่อไปเนาะ ก็สิบ่ได้แนะนำหมดทุกต้นดอกจ้า แต่ว่าก็ เท่าที่มี อันนี้ <laughs> เดี๋ยวสิบอกประวัติมันเด้อ อันนี้นะ ชื่อเขาอ่ะ Pink Princess Pink Princess จ้ะ คือที่ว่าได้ตัดยอดออกไป คือว่า หนอนมันเจาะยอดมัน ก็เลยตัดยอดมันให้มันแตกออก เห็นบ่จ้ะ สวย ซื้อมาต้นนิดเดียวนิดอีหลี เป็นไม้เนื้อเยื่อซื้อมาเลี้ยง ต้นซ้ำนี่ล่ะ เดี๋ยวสิให้เพื่อนๆเบิ่งว่ามันประมาณใดซื้อมา แค่นี้ล่ะจ้ะ แค่นี้อีหลี ซื้อมาน่ะ เลี้ยงมาใหญ่ขนาดนี้ หนอนก็มากินของกัน ก็เลยได้ตัดออกแต่ว่าความสวยของเขานี่ สุดยอดอีหลี ด่างชมพู สวยมาก แล้วก็ อันนี้คือ เอ่อ พญาจงอาง หรือว่าแก้วนามา แก้วสารพัดนึก เออ นี่แก้วสารพัดนึกหลังม่วงจ้ะ แก้วสารพัดนึกหลังม่วง และอันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือ บอนดำสตูล บอนดำสตูล กระดูกขาวจ้ะว่ามันกระดูกชมพู อันนี้บอนดำสตูล เบิ่งต้นอันนี้นะ กระถาง อู้สุดยอด อันนี้คือ ต้นออมทรัพย์ ต้นออมทรัพย์ หรือ เอ่อ Christmas Holiday ชื่อเขา สวยจ้ะคุณนะกอบักไง กอบักไงเลย แล้วอันนี้ก็ ต้นกวักโพทองค่ะ ไปขอ ไปขอแบ่งเขาเจ้ามา ขอ อันนี้ อันนี้คือภูราชินีหินอ่อน จ้ะภูราชินีหินอ่อนใบเขาก็สีเป็น คือลายหินอ่อนนะจ้ะสวยสวย นี่ก็ภูราชินีหินอ่อน นี่ก็ภูราชินีหินอ่อนเหมือนกันค่ะ ส่วนต้นนี้ คือ บ่แน่ใจว่ามันคือนางพลิ้วหรือว่าเป็นห้องเฮ้า จ้ะ บ่แน่ใจคือกันขอเพื่อนบ้านมากคือกันจ้ะ อันนี้ก็เป็นบอนสี บอนสี อีเหนาจ้ะเพื่อนๆคงจะรู้จัก ค่อยๆวาง อันนี้เดี๋ยวนะ อึ๊บ
ต้นนั้นสวย
ถือสิ
ต้นนั้นงามงาม
อันนี้คือโพ
นี่คืออะไร โพอะไรนะ
โพอินเดีย
หรอ
นี่คือโพอินเดียค่ะ สวย โอเคสวย มาต้นต่อไป
โอ้ยกำลังออกดอกนี่ มีดอกด้วยเหรอ
ไหน อ้าวมีดอกแสดงว่ามีสีมีโชค
นี่มีดอก
ไอ้ตรงสีมีโชค
โอเคไหนตั้งอยู่ไหนแล้วเนาะ
วางไว้ตรงนู้นแม่
ไปไป จะไปกินกาแฟแล้วกาแฟ
แล้วอันนี้
ยังไม่เสร็จเลยอ่ะอันนี้
สูพรปลูกให้มันเลื้อยขึ้นต้นไม้จ้า
ตั้งตรงนี้ใช่ไหม เอาออกมาที่กว้างๆฮะ
อันนี้ก็คือ เบิงเบิงใบมันไกลๆสวยค่ะ อันนี้ออมชมพูด่างชมพูค่ะ เบิง สวย ความสวยของเขาออมชมพูด่างชมพูค่ะ สุพรปล่อยให้มัน เลื้อยขึ้นต้นไม้เลยปลูกกับธรรมชาติเลย นี่จ้ะสวยมาก นี่ดูใบนี้สวยมาก นี่ขึ้นยอดแล้วจ้ะ มาดูต้นต่อไป อันนี้ เอ่อเงินไหลมาลายกระหนก เงินไหลมาหรือออมออมลายกระหนก นี่ลายกระหนกมันจะเป็นลายไทยกระหนกลายไทยค่ะ สวยมาก อ่า มาต้นต่อไป อันนี้คือ พิโลเดนดอนเบอร์กินค่ะ อันนี้ก็สวยมีลาย มีลายด่างขาวๆ สวยจ้ะ ต้นต่อไปเนาะ อันนี้คือพลู พลูเอ่อ พลูแอปเปิล สุพรก็พยายามเลี้ยงให้มันเลื้อยขึ้นต้นไม้ เห็นไหมจ๊ะสวยใบเขาจะสวยมากเลย ลายสวย แล้วก็มา มาต้นต่อไปจ้ะ ก็คือดอกบัว บัวหลวง สุพรปลูกบัวหลวง ออกดอก ดอกบานละ พามาเบิ่งดอกบัวหลวงด้วยจ้ะ โอ้ย สวย ดอกบัวกับบาน สวยป่ะจ้ะ หอมพร้อม ปลูกบัวหลวงไว้ในบ้าน เป็นสิริมงคล แล้วก็มาต้นต่อไปเนาะ อันนี้คือ เอ่อ บอนเสือพรานค่ะ เสือพาน บอนเสือพาน ปลูกมาได้ใบใหญ่ใบบึ้ม ใหญ่มากค่ะ ดู ต้นเขา อันนี้คือ เอ่อ ซันโตมาสค่ะ ซันโตมาส หนอนกินยอดมันคือกันจ้ะ ศัตรูพืชกินยอดมันแล้วก็ แต่ว่ามันแตกหน่อขึ้นมาทั้งขางสองต้น ซันโตมาส นี่ก็เลี้ยงมาเกือบปีแล้วเนี่ย ได้แค่เนี้ย ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปชมต้นต่อไปเนาะ อันนี้คือต้น เอ่อ พาไลโซค่ะ พาไลโซสวยค่ะ ใบเขาจะด่าง ด่างสวย นี่เขายังเป็นต้นเล็กอยู่ อันนี้คือ ออมชมพูค่ะ ออมชมพูที่ปลูกไว้ สวยคือกันแต่ว่าใบเวลาเขาแก่มากเขาก็สิเป็นสีเขียว แต่ว่าตอนเขาออกมาใหม่ๆเขาสิเป็นสีชมพูค่ะ สวยค่ะ แล้วก็มาเบิ่ง บอนจ้ะ อันนี้คือบอนเลมอนลามค่ะ สวยมาก ใบใหญ่มาก สวยมากใหญ่มากค่ะ ใบใหญ่มาก นะคะ ใหญ่เบิ่มมากค่ะ ดกด้วยลูกดกคุณแม่ลูกดก มาต้นต่อไปก็คือ เอ่อ Black Magic ค่ะ มันบ่ดำปานใดอ่ะ บ่คือคนคนอื่นหรือว่ามันไม่ค่อยถูกแดดก็ไม่รู้ นี่ค่ะ Black Magic ของสุภาพรที่ปลูกไว้ แล้วก็มา ไม้ rare item หน้ากากฟาโรห์ค่ะซื้อมาต้นเล็กนิดเดียวเล็กอีหลี ใบน้อยมากว่ะอันนี้เลี้ยงมาสองเดือนแล้วได้แค่เนี้ยจ้ะ เนี่ย หน้ากากฟาโรห์ค่ะ นี่มาดูต้นนี้ค่ะ อันนี้ยังเป็นเบบีอยู่เลยซื้อมาต้นเล็กนิดเดียว อันนี้คือ บอนหนังจระเข้ค่ะ ตอนนี้เขายังเป็นเบบีอยู่เขายังบอบอออกลายจ้ะเดี๋ยวรอให้เขาโตจากเนาะโตขึ้นมาจาก สามสี่เดือนเขาจะออกลายสวยค่ะสวยมากสีดำมึงนะหลังใบเขาก็สิเป็น เอกลักษณ์ของเขาสวยค่ะ อันนี้ อันนี้น้องใหม่เพิ่งได้มาไม่ถึงอาทิตย์เลยค่ะ อันนี้ก็คือแนนซี่ค่ะ แนนซี่หน้าเขาตรงนี้เขาจะเป็นขาวๆ สวย
ฝนตกดอกมอไซค์เปียกหมดเลยเมื่อคืน
หืม อันนี้กะบัวหลวง
ปิดไว้
บัวหลวง
อืม
สุพรก็เลี้ยงปลาน้ำได้นี่ มีปลา
ปลาอะไรนะ ปลาหางนกยูง
ปลาหางนกยูงกับปลาสอด
ไปให้อาหารมาหรือยังมัน
เลี้ยงปลา ให้แล้วให้แล้ว
อ๋อ โอ้นี่กำลังใหญ่เนี่ยกำลังใหญ่ใบอะไรนะ
หน้ากากฟาโรห์
หน้ากากฟาโล
นี่ดอกบัวกำลังออกดอก
กำลังใบใหญ่
สวย
อันนี้ไหนบอกว่ามันไม่ดำมันก็ดำ
มันดำแต่ว่าบ้านป้าหนิงดำสนิทกว่านี้
ต้องเอามาตั้งที่มันแดดแดดจัดบ้านเราแดดไม่จัด
หน้ากากฟาโรห์สวยค่ะ แอลอยากได้ ตะกี้นะ
เบิ้งต้นนี้จ้ะเบิ้งต้นนี้ใหญ่กว่ายายตุ๋งเลย <laughs> มือนั้นยายตุ๋งดึง
<laughs> ดึงแล้วถือตีมือ
สุภาพรมันจม สุภาพรมันจมมันไปดึงของเขาเฮ็ดหยังมันเสียหายประสานเขาแพงของเขา
เวลาจับต้นไม้เขาให้จับเบาๆไม่ใช่ไปดึง
เบาๆเลยจ้าเบาเลยจ้าเบิ้ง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 ใหญ่กว่ายายตุ๋งเลยจ้ะ
เออ <laughs>
จับของเขาแห้งมาได้จ้ะจม จมหลาย
อันนี้ก็เป็นบัวฝรั่ง
ลูกไก่ผู้ใดมาอยู่ฮะ
บัวฝรั่ง
ไปเลยไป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 
โจอี้กับวันวิสาแต่ว่ายังไม่ออกดอกเพิ่งได้มาประมาณสองเดือน เดี๋ยวใบนี้มันอัน
ไป ออกเข้ามาได้จังไหนออกไปเลย
มันถือหอยกินกัดเอาเอามันออกก่อน มันสิผ้าน้ำเนาเนี่ยจ้ะ มันเถาแล้วเขาก็เอาออกเนาะ
เคลียร์ต้นไม้ออกหมดเลยไป
นี่คือกันใบหนึ่ง ไหนละใบเนี้ยใบไหน อึ๊บอึ๊บแน่ใจนะ อึ๊บ เอาออกจ้ะใบมันแก่เดี๋ยว น่าจะออกดอกเร็วๆนี้แหละใกล้ละ อันนี้กระบอน เลมอนบอนเลมอนที่แบ่งขยายพันธุ์ออกมา นี่ก็ชวนชมจ้ะ นี่ละจ้า บ้านยายตุ๋ง มีแต่ต้นไม้ บ่ค่อยมีเงินซื้อข้าวกินหรอกจ้ะ
ต้นไม้หมด
เอาเงินไปซื้อต้นไม้หมด <laughs> แพงเท่าใดก็คุ้มซื้อ
ต้นนี้ก็สวยด้วยเนี่ย เนาะ
ไหน
ต้นนี้ดูเนี่ยสีแดงสวยเลยเนี่ยที่บันไดบ้านเราเนี่ย
ใช่สีชมพู สีชมพู
เห็นไหม เนี่ยดูสิ งามแต่งาม
ออมชมพู
จำเพลงไม่ได้เขาจมจ้ะเขาจม
แม่ละจับรุนแรงค่ะ
โอ้โอ้
นี่จ้ะ หน้าบ้านยายตุ๋งสวย ปลูกเองทั้งหมดเลยค่ะเป็นคนชอบปลูกต้นไม้มาก เฉพาะไม้ด่างนะจ๊ะ <laughs> ไอ้ตุ๋งกระโจมเอาเงินไปซื้อแต่ต้นไม้ แพงเท่าใดก็ซื้อ ช่วงนี้ราคาต้นไม้ก็ลง ลงลงหลายจ้ะจับต้องได้ ซื้อได้ซื้อได้ละ ตะกี้พันสองพันสามพันก็ ก็กลุ่มอยากซื้อให้ตรงกระจมแต่ว่าก็ซื้อ <laughs> เอาละจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนที่เขามาติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ